จะเป็นน้ำพริกน้ำจิ้ม9อย่างครับเราจะใส่พวกสมุนไพรลงไปข้างในด้วย ตอนนี้คร่าวๆน่าจะประมาณ 20-30 กว่าอย่างนี่แหละครับ สวัสดีครับพิชิตบังทองหมูปิ้งน้ำจิ้ม9อย่างครับผมอ๋อเมนูแล้วครับผมเอาจากไก่ก่อนเนาะเมนูไก่ของเราก็จะมีตับไก่ แล้วก็จะเป็นหัวใจไข่หลังกึ๋นไส้เอ็นไก่ เนื้อไก่แล้วก็ตูดไก่แล้วก็ภาพยนตร์ไก่ครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นไส้หมูหูหมูคอหมูย่างปลาดุกไก่อบโอ่งแล้วก็ปีกไก่กลางปลาทู ส้มหมูส้มเนื้อฝั่งนี้ก็จะเป็นหมู แล้วก็จะเป็นไส้กรอก แล้วก็แหนมหมูแหนมปลาปีกไก่ใหญ่ปีกไก่เล็กครับตอนนี้คร่าวๆน่าจะประมาณ 20-30 กว่าอย่างนี่แหละครับไก่อบโอ่งของเราน่าจะเป็นเราจะใส่พวกสมุนไพรลงไปข้างในด้วย จะเป็นพวกใบตงใบเตย พวกเครื่องเคียงอะไรต่างๆ เราใส่ไปข้างในท้องไก่ด้วยไข่หลังไก่จะเป็นแบบนี้ครับผม ไก่ตัวหนึ่งมันจะมีแค่ลูกเดียวครับ ก็เราก็ลงตับมามันจะติดมากับตับไก่ เราก็จะเอามาแยกคัดต่างหากเสียวันหนึ่งก็จะมีไม่เยอะครับผม เพราะว่าตับไก่ลงประมาณ 20 กว่าโลก็จะได้แค่นี้ครับ รับมาจากเราไปซื้อของผมไปซื้อของไปเลือกจ่ายมาเองครับ เลือกของเองที่ตลาดคลองเตยครับอ๋อเราต้องดูไฟให้ พอดีครับผม จะเอามืออังไฟดูเงี้ยครับผมถ้าร้อนเกินไปถ้าเรามือเราอยู่ไม่ได้ก็จะไหม้เราก็ปิ้งไฟแบบพอดีพอดีแล้วพลิกให้บ่อยครับผม พลิกให้บ่อยไก่มันก็จะสุกถึงเนื้อในต้องพลิกตลอดคลาดสายตาไม่ได้ครับไหม้ทันที เริ่มต้นที่10 บาทครับผม จะมีส้มเนื้อส้มหมูแล้วข้าวเหนียว10 บาท ตอนนี้เราจะปรับขึ้นราคาจากแต่ก่อนไม้ละ10 บาท แล้วตอนนี้ก็เราจะทำไม้ใหญ่ขึ้นแล้วก็เป็นไม้ละ15 บาทครับผม น้ำพริกน้ำจิ้มของเราจะมีด้านนี้เลยครับผม จะเป็น น้ำพริกน้ำจิ้ม9อย่างครับผมจะเป็นด้านนี้เลย แล้วก็ตัวนี้ก็เราจะไว้ให้ลูกค้าเลือกเสร็จแล้วเราก็จะมีถ้วยน้ำพริกน้ำจิ้มด้านนี้ให้ลูกค้าตักครับผมจะมีตัวนี้เป็นปลาร้าทอด แล้วก็ปลาร้าสับ ซุปมะเขือ น้ำพริกหนุ่มแมงดา แล้วก็น้ำพริกหนุ่มธรรมดา แล้วก็ปีปลาจ่อมเปรี้ยวหวานเปรี้ยวเผ็ดครับผมเลือกได้ว่าเราจะเอากี่อย่างกี่อย่าง ลูกค้าถ้าเป็นคน พื้นเขาจะเป็นปลาร้าสับปลาร้าทอด ถ้าเป็น เขาไม่ทานปลาร้าก็จะเป็นน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานเปรี้ยวเผ็ดอะไรเงี้ยครับผมฝากร้านด้วยแล้วกันนะครับผมถ้าท่านใดที่ยังไม่เคยมาลองทานหมูปิ้งน้ำจิ้ม9อย่างนะครับผมถ้ามาไม่ถูกก็เช็คอินเข้ามาได้นะครับผมกับพิชิตบังทองหมูปิ้งน้ำจิ้ม9อย่างนะครับผมหรือว่าโทรมาที่เบอร์โทร 0874968556 ครับผมแล้วก็ ฝากติดตามเพจด้วยนะครับพิชิตบังทองหมูปิ้งน้ำจิ้ม9อย่างครับผมจะเปิดทุกวันครับผมจะเปิด 10 โมง 10 โมงครึ่งถึง เที่ยงคืนครับผมต่อไปก็จะมีเวลาขยายเวลาลูกค้าเรียกร้องมาบอกว่าให้อยู่ดึกๆหน่อย อยากทานอะไรเงี้ยครับผมเปรี้ยวปากรีวิวครับ